สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเบคนะครับ
ครับผมใช่ครับ
โอเคครับผมก็นี่เรารายการ Will Call You นะครับผมจาก Will Film Studio วันนี้นะครับก็อยากให้คุณเบคเนี่ยเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับโอเคตอนอันดับแรกนะครับแล้วก็อยากให้คุณเบคเนี่ยแนะนำตัวกันนะครับ
อยากรู้จักแล้ว
ใช่
สวัสดีครับชื่อธีรพัฒน์หอบรรหารครับชื่อเล่นชื่อแม็กเรียนอยู่มนุษยศาสตร์พรหมศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ
<laughs> ครับ อื
อุ้ยอยู่ปีเดียวกันเลยอยู่สาขาไหนคะ
ม
อยู่สาขาพัฒนาสังคมครับ
เราอยู่ภาษาไทยนะเราอยู่ปีสองเหมือนกันเจอกันที่คณะก็ทักทายเราได้นะคะเราชื่อพิมพ์เอ้าเห็นไหมเอ้านี่เป็นการทักทายของดีเจไงเราจะได้แบบว่าเราจะได้แบบอุ้ยเคยคุยกันในรายการ
ใจเย็นครับ อ๋อ
Will Call You แล้วเวลาเจอก็จะ say hi คุณเบคค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณเบคก็ทำใจไว้นิดหนึ่งนะครับผม <laughs> ว่าพิธีกรเราก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ
เอ้า ค่ะอะ
โอเคครับผมแล้ววันนี้คุณเบคมีเรื่องอะไรอยากเล่าให้พวกเราฟังบ้างครับ
อ๋อเรื่องเพื่อนเหรอครับ
ใช่ครับผม
เล่าแนวไหนดีครับ
แบบไหนก็ได้ครับที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ตาตึงหรืออะไรพวกนี้ก็ได้
หรือว่าจะ feel แบบว่าเพื่อนไปอย่างเงี้ยอยากเผาเพื่อนอ่ะอย่างงี้ก็ได้อะไรก็ได้เกี่ยวกับเพื่อนๆที่เราอยากจะพูด
<laughs>
เรื่องเพื่อนที่สำคัญที่สุดเลยผมว่าทุกคนน่าจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งครับ
ค่ะ
ประเภทที่บอกว่าแป๊บเดียวนะเดี๋ยวออกไปแล้วกำลังจะออก
อันนี้คือสะดุ้งแรงมากแป๊บเดียวเท่ากับ
เป็นเป็นประโยคยอดฮิตที่ตราตรึงใจมากนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวของเพื่อนก็คือไม่มีอยู่จริงครับผม
แป๊บเดียวเพื่อนไม่มีอยู่จริง
แป๊บเดียวกับกำลังออกความหมายเดียวกันไหมคะ
อีก10 นาทีอีก10 นาทีแปลว่า1 ชั่วโมงงงว่าเพื่อนมหาลัยขอนแก่นเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
แล้วก็คือวนกันอย่างนี้
อันนี้คือจะเจาะจงเพศไหมคะว่าอะถ้าพูดถึงเรื่องเพศเลยระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายคำว่าแป๊บหนึ่งใครนานกว่ากัน
อันนี้น่าสนใจ
สำหรับผมผู้หญิงผู้ชายจะไม่เท่าไหร่ครับแต่กระเทยเป็นเพศที่10
อืม
นาทีไม่มีอยู่จริงครับ
โอ้10 นาทีไม่มีอยู่จริง
คุณรู้จักเวลากระเทยไหมคะ คุณรู้จักเวลากระเทยนัดบ่ายสองมาสองทุ่ม
สองทุ่ม
นัดบ่ายสองมาสอง
เออแต่เลขสองเหมือนกัน
ใช่แต่เลขสองเหมือนกันไงแต่ว่านั่นแหละเวลากระเทยนะคะเราจะต้องแบบว่าหันออกไปอีกนะคะเวลากระเทยเนาะเป็นยังไงบ้างแบบเพื่อนแบบที่บอกว่านัดกันแบบเนี้ยแป๊บหนึ่งเนี่ยคือแบบจะนัดกันไปไหนบ้างไปส่วนมากกับแก๊งเพื่อนอย่างเงี้ยจะชอบไปกินอะไรกันบ้างคะแบบเวลาเจอกันจอยกันอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมไปกินไปเที่ยวเนาะ
ถ้ามีไปเที่ยวก็มีได้ไปเที่ยวนะครับใครว่าโควิดเราไม่ได้ไปเที่ยวนะครับก็
อืม
ไปเที่ยวภูกระดึงกันอยู่ครับรอบนั้น
อืม
ปังมาก
แต่เผอิญมีคนนำทริปไม่ดูฟ้าไม่ดูอากาศพาไปหน้าฝน
อ้าว
ภูกระดึงหน้าฝนนะครับทุกคนลื่นก็ลื่น
โอ
อื้ม
อันตรายนะครับเนี่ย
กางเต็นท์ก็เปียก
อะไงมันก็เป็นการแบบเปิดประสบการณ์เราไปเที่ยวภูกระดึงแบบฝนตกไง
เออจริงจะมีใครสักคนขึ้นเขาตอนฝนตกกันเนาะ
ใช่แล้วก็จะได้ภาพที่มันแบบว่าภาพแห่งความตราตรึงใจแล้วก็จะได้จำไว้ว่าใครเป็นคนกำหนดวันฉันจะจำไว้ว่าจะไม่ให้กำหนดวันอีก
อืม <laughs>
<laughs> ก็จะ feel นั้น
มา
อืมแบบนั้นนะครับ
ว่าตอนกลางคืนก็นอนไม่ได้ฝนก็ตก
อืม
อื ม
โอ้จำจนวันตายเพื่อนแบบนี้
ครั้งหน้าไปอีกเพื่อนบอกว่าอ้าวใหม่ครั้งหน้าไปอีกครั้งหน้าก็ฝนตกอีกคนเดิมจองก็เลย <laughs> เป็น feel แบบว่าดวงมากับฝนฉะนั้นเขาให้ความชุ่มฉ่ำเราไงเขาจะได้แบบว่าเฮ้ยบรรยากาศไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่แดดด้วยฝนตกแบบว่าเย็นชุ่มฉ่ำตลอดทั้งคืนนะก็เป็นข้อดีข้อดีอยู่ข้อดีอยู่นะคะข้อดีอยู่อ่ะแบบว่าคุณ
อืม อืม ข้อดีอยู่
ดีอยู่ด้วยความมั่น
โอ๊ตมีอะไรจะถาม อืม
ดีอยู่ด้วยความมั่นมาเลยไม่กลัวเป็นยังไงล่ะ
อืม
อืม
จังไงคุณโอ๊ต
แล้วคุณเบคครับ นอกจากเรื่องของการแบบว่าเพื่อนมาช้าหรือว่าเพื่อนพาไปติดเขาตอนหน้าฝนอะไรเงี้ยยังมีเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจอยู่ไหมแบบว่าเพื่อนเพื่อนเขาแอบไปทำอะไรที่ <laughs> เป็นขี้ปากอะไรวันนี้มีไหม
อ๋อกลุ่มเพื่อนเหรอครับ
อืม
โอ้ไม่อยากจะ mention ถึงมากเท่าไหร่เลยครับเพราะว่ามีแต่เพื่อนดาราขอนแก่น
อ๋อ อื
เออ
มมีแต่คนดังคุณเบคก็คนดังนะเนี่ยใช่ปะ
เตรียมขอลายเซ็นเลย
ดังไปไหมครับ ก็จะมีดารามุกดาหารท่านหนึ่งเป็น MC เหมือนกันครับผมไม่อยากเอ่ยนามใคร
อืม เป็น MC เหมือนกัน
อืม
เป็นพี่อรวรรณ
อ๋ออรวรรณ
โอ้
<laughs> คุณไหม
เขามีชื่อเสียงนะคะคนนี้ดิฉันรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากและเขาจะเป็นคนที่แบบว่า energy และความเป็นตัวของตัวเองสูงเวอร์เนี่ย
ใช่ใช่
ยังไงคะเล่าเลยอยากรู้แล้วเนี่ย
โดย รวมแล้วเป็นคนแปลก
อ๋อเป็นคนแปลก
เป็นคนเป็นแปลก
ยังไง
ก็ไม่เข้าใจว่าในมหาวิทยาลัยขอนแก่นถึงส่งคนแปลกๆมาให้เราพบ
โอเค แล้วคือก่อนหน้านั้นไม่เคยเจอคนที่แปลกกว่านี้แล้วเหรอครับ
ไม่เคยเลยครับจนมาอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเฉพาะคณะมนุษย์
โอ
อืม้ เฮ้ยหรือเราอาจจะแปลกด้วย
เฮ้ยเราแปลกเหรอไม่
ดิฉันก็ว่าดิฉันแปลกเหมือนกัน
แปลกอยู่เหรอไม่นะอ๋อสวย
สวยอยู่ไงเออ
<laughs> สวยอยู่ อ๋อสวยอยู่ที่เขาแปลกแล้วเหรอ
นะ
ยังไงคะคุณอยากทราบประวัติโดยย่อของคุณไมมุกและวีรกรรมอันร้อนแรงของเขาช่วยเล่านิดนึง
อืม อืม ใช่ครับเขาไปทำอะไรมาทำไมถึงแบบว่าอยู่ในความทรงจำเราขนาดนั้นฮะ
โอ๊ยโอ๊ยผมก็ไม่อยากจะเล่าถึงคุณอรวรรณในที่แต่
อ๋อ
เปิดมาแล้วก็ขออีกสักนิดนึงนะครับ
อ่า
โอเคครับอีกนิดนึงได้ได้
ด้วย ความว่าวิชาเทอมที่แล้ว
อืม
อืม
มี present
present โอเค
มี present แล้วตื่นนางไม่ตื่นจนต้องได้ไปเคาะห้องที่หอ
โอ
มา
อืม
้
present
ตายตายตาย
สภาพก็คืออ้องเอ๋อมากงงว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เหรออ๋อไม่ใช่จ้ะวันนี้วันจันทร์
โอ้นี่วันจันทร์แล้วเป็นวัน present ด้วย
ปังมากนะคะเป็นตำนานที่เพื่อนจดจำมากๆว่าโอ้โหถึงขั้นไปเคาะห้องแล้วมีการหลงวันว่าวันนี้วันอาทิตย์เหรอโอ้
อืม
แต่ก็ยังมีสปิริตในการตื่นมา present ได้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการออกมา present แต่ว่าอย่าตื่นสายและอย่าหลงวันนะคะ
อืมครับผม
อ่ะ
ไม่ได้สไลด์อยู่ที่นาง
โอ
โอ้
้ตาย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 
ปังกว่าเดิมอีกแม่
แล้วแบบนี้การ present นี่คือผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับผมหรือว่าแบบติดขัดอะไรไหม
เขาทำมาได้ด้วยดีเพราะว่าเพื่อนไปเคาะห้องทันเวลาตอนแรกนึกว่าไม่มีชีวิตแล้วเ
อ๋อโอ
อืม
คาะเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
้
<laughs> โอ้โหเพื่อนแบกเวอร์นะคะเพราะว่างานกลุ่มด้วยเพื่อนก็ต้องแบกอ่ะถ้าคุณอรวรรณฟังอยู่มีอะไรที่อยากจะฝากถึงเพื่อนสาวคนนี้ไหมคะ
อืม
อ๋ออรวรรณ ทีหลังนะจำมันนำเสนอให้ดีๆนะจำมาเสนอให้มันถูกด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจไหมคุณอรวรรณเข้าใจไหมอ่ะเข้าใจแน่นอนว่าเข้าใจแน่ๆโอเควันนี้เราก็มีเรื่องที่แบบว่าพูดคุยกันไม่ได้แค่แง่มุมของการคบเพื่อนที่แบบเพื่อนพาไปปีนเขาแล้วฝนตกแล้วนึ่งนะคะแบบ
เราจะ
อืม
เล่าวีรกรรมการไม่ตื่นมา present งานของเพื่อนแล้วนึ่งแต่ว่าเห็นไหมว่าการคบเพื่อนเราก็แบบได้เจอเพื่อนที่หลากหลายได้เจอเพื่อนที่แบบว่า
อืม ใช่ใช่
อ่ะแป๊บหนึ่งนะกำลังออกนะอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงเพื่อนก็มาแน่นอน
อืม